คำซ้อนคำเขมรในภาษาไทย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยๆ วันนี้ค่ะ ช่องคำไทยๆ พาทุกๆ คนมารู้จักกับคำซ้อนคำเขมรในภาษาไทยกันค่ะ เคยนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องนั้นค่ะ เราต้องมารู้ก่อนนะคะว่าการซ้อนคำหมายความว่าอย่างไร การซ้อนคำค่ะหมายถึงการนำเอาคำใกล้เคียงกันสองคำค่ะ มาซ้อนกัน หรือว่านำคำสองคำค่ะ ที่มีความหมายตรงกันข้ามมาซ้อนกัน เช่น บ้านเรือน วิ่งเต้น เต้นรำ ใกล้ชิด ความหมายตรงกันข้ามค่ะ เช่น เท็จจริง ยากง่าย ดีชั่ว ถี่ห่าง ใกล้ไกล โดยที่การซ้อนคำค่ะ สามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทก็คือ 1 ค่ะ การซ้อนคำเพื่อความหมาย และ 2 การซ้อนคำเพื่อเสียงค่ะ นะคะ เรามาดูค่ะ การซ้อนคำเขมรในคำไทยกันค่ะ ก็จะเป็นการนำคำไทยบวกคำเขมร หรือว่าคำเขมรบวกคำไทย หรือว่าคำเขมรบวกคำเขมรค่ะ ตัวอย่างคำเขมรในไทยค่ะ เราจะยกตัวอย่างให้ดูดังต่อไปนี้ค่ะ โดยตัวสีน้ำเงินด้านหลังนะคะ จะเป็นคำเขมรค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นคำไทยค่ะ ตัวอย่างคำแรกค่ะ คำว่า แกะสลัก ค้ำประกัน เงียบสงัด เงียบสงบ ซื่อตรง ฝาผนัง พังทลาย ฟุ้งขจาย ยกเลิก ล้างผลาญ กราบไหว้ ขจัดปัดเป่า เจริญงอกงาม เจริญเติบโต ฉับไว ดำรงอยู่ เด็ดขาด ถนนหนทาง ทรวงอก ทำลายล้าง บรรเทาเบาบาง ปรุงแต่ง ผลัดเปลี่ยน พำนักพักพิง ระเบียบเรียบร้อย ระลึกนึกถึง รำพึงคิด สงบนิ่ง เสงี่ยมเจียมตัว แสวงหา และคำนี้ค่ะ เป็นคำเขมรในไทยค่ะ กระจัดกระจาย เฉลิมฉลอง ตำหนิติเตียน ละเอียดละออ สนุกสนาน สงบเสงี่ยมค่ะ ซึ่งด้านบนนี้นะคะ จะเป็นคำเขมรบวกคำเขมรทั้งหมดเลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับความรู้ดีๆแบบนี้ในช่องคำไทยๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ค่ะ วันนี้ค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและรับฟังช่องคำไทยๆค่ะ สวัสดีค่ะ